ปึ๊บแทงเลย
ชาเขียวมะนาว19 บาท
โอ้โห
ซื้อกับข้าวโลตัสก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่
คือหิวอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะจุเมสะดวกวันนี้เช็คอินความอร่อยที่โลตัสอ่อนนุช50อีกแล้วใกล้บ้านเรา
อืม
คิดดูแล้วกัน กว่าจะได้กินนะเส้นอืดไปยันไหนแล้วเนี่ย
อืม ใช้เวลาเตรียมการใช้เวลาเตรียมการนี่
เนี่ย เป็น creator สายแดกเนี่ย ไม่ใช่ได้กินกันง่ายๆนะแต่ละมื้อเนี่ย
สายกิน
ฮะ แล้วคลิปลงคลิปไปเนี่ย
อืม
ได้กี่เซนรู้ไหม 0.00 เหมือนทำเอาสังคมอ่ะทำคลิปเอาสังคม อยากจะบอกพี่มาร์คว่า ก็อยากได้เงินบ้าง คนทำคลิปก็อยากได้เงินบ้างนะคะ โฆษณาเข้าทุกคลิปนะคะ ไม่อยากจะพูดเลย
อืม
เห็นพี่มาร์ครวยก็ชื่นใจ คลิปละคนอื่นเขาบอกว่าได้คลิปละ 0.0 0.01 เซนเขายังได้มากกว่าจุ๋มอีกนะคะเพราะจุ๋มได้ 0.00 เซน กว่าจะได้กินบ่นแม่งไป2 นาทีแล้วอะ ก๋วยจับยวนปออุบล60 บาท อยู่คู่กับโลตัส50มาอย่างยาวนานกินมาตลอด
กินจะเป็นหุ้นส่วนหนึ่งแล้ว
คือมาโลตัส50จะรู้ว่ามีอะไรแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยมันร้อนมากอะนะ
อืม
กินคำนี้ก็หวังว่าจะได้สัก 0.01 เซน โอ้ยไม่ไหว เอาไป
ข้าว
ข้าวหมกไก่ที่ผัวชอบ เป็นข้าวหมกไก่ร้าน ราชาข้าวหมก
ซึ่งเราก็กินมานานแล้วร้านนี้เนาะ
ผัวก็กินมานานแล้วเหมือนกัน เพราะว่าผัวนี่แทบจะเป็นราชาข้าวหมกแล้ว เจอข้าวหมกที่ไหนเนี่ยจอดรถทันที ไก่ก็เหมือนเดิม อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแกงกะหรี่ AI ไม่ต้องดัดนะ เพราะว่าแกงเคอรี่เป็นแกงชนิดหนึ่งของอินเดีย ไม่ใช่แกงโสเภณี ไม่ต้องบิดเบือนคำ แกงเคอรี่คือแกงเคอรี่
อืม
ข้าวหมกไก่
ไม่
แกง เคอรี่ รักความข้าวหมกตรงไหนวะ ตรงหอมเจียวเนี่ย หอมเจียวมันกรอบ อันนี้ต่อใช่ไหม อันนี้เป็นหมูทอดร้านขายกับข้าวนั่นแหละ ชื่อร้านข้าวทิพย์ เป็นหมูทอดที่มากิน ครั้งที่แล้วแล้วติดใจ มันเป็นหมูทอดกระเทียมแล้วก็ชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วหมูนุ่มคือตัดด้วยช้อนขาดอ่ะ นุ่มหอม อร่อย นุ่มเขาไม่ใช่หมูอ่ะแล้วก็กัดกันนะกระเทียมเข้าไปเลย
อืม
สายชอบกินกระเทียม อยากให้กัด
มีบัตรนะ ปึ๊บ <coughs> มีตัวเลขด้วยดูเอง
อันเลขอะ
อืมใบหวยด้วยในเนี้ย
หมอเอ๋ให้เลข ตอนนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้กินไปบ่น AI ไป ที่โลตัสสุขุมวิท50ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้ช่องนี้มีแต่ของอร่อยทุกวัน